ธีมสอเสือนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสอเสือเนี่ยมีอะไรแปลกๆบ้างนะ คือยังไงคะเสพยาหรือเปล่า นี่เขาไม่ได้ใส่อะไรมาเลยนะเขามาแบบนี้เลยนะ
จริงเหรอ
จริงจริงจริงไม่เชื่อให้เขาเปิดให้ดูเลย ไม่เชื่ออ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังนิ่งๆอยู่เลย
พิสูจน์ไหมพิสูจน์ไหม
ครับ
กดอะไรพี่อ่ะให้กดอะไรทำไมต้องทำทำตาเหลือกตลอดเลยนะตาดำด้วยนะไม่ให้นอนใช่ป่ะเมื่อคืนคอนเทนต์ของเรานะคะวันนี้ธีมสอเสือนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสอเสือเนี่ยมีอะไรแปลกๆบ้างนะอย่างครูเจี๊ยบนะก็เอาจริงๆเอาแบบง่ายๆก็คือสลีก็ได้อะสอเสืออย่างครูเอสนี่เป็นอะไรคะ สีสันนะคะสีสันสามสีอะไรอย่างเงี้ยส่วนครูพิษนี่ คือยังไงคะเสพยาหรือ เสพยาหรือส่งยาหรือว่าโกรธใครมาหรือเปล่า
ครับ
โป่งหินเหล็กไฟมันปอปลาปะมันไม่ใช่สอเสือนะเธออันนี้คือจริงเหรอ
สโตนเมทัลไฟ
ขออนุญาตขอเพลงนางแมวสักบทเพลงหนึ่งค่ะ
บ้าขนาดนางแมวยั่วส
ไอเธอมันคือนางแมวโยสวัสด
อ่ะเราลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เอาจริงๆไม่ใช่ชื่อนี้ครูพีทคะวันนี้แต่งเป็นอะไร
Undertaker ครับ
Undertaker คืออะไรอะเอาจริงไม่เก็ตไม่รู้จัก
สับปะเลอ
คือจริงๆ Undertaker นี่คือเป็นนักร้องใช่ไหม
นักมวยปั้ม ร้องเพลงอะไรล่ะ บ้าไง
เป็นนักมวยปั้มนะคะเขาเป็นฉายาเขาเหรอ Undertaker
มันชื่อ Undertaker แต่มันแปลว่าสับปะเลอครับ
Undertaker
อันนี้ต้อง
อันนี้อะไร
สัมภเวสีแน่ๆไม่ใช่
อันนี้เป็นอะไรคะ
ทีมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ต้องกราบไหว้อาสาธุค่ะกด
อ๋อ
เราพก Hermes มานะคะวันนี้
อ๋อคุณอเมสมาอ๋อนี่น่าจะขโมยมาจากตรงตรงแยกตรงนี้
ดา มายูนิคอร์นหนูก่อนนะคะทุกคน ขายดิบขายดีค่ะ
อ่ะเรียกแขกหน่อยเรียกแขกหน่อยค่ะ มันลงทุนมากอ่ะคือแบบ ทำไมทำไมถึงใส่ชุดนี้จริงๆตอนแรกอ่ะแบมจะใส่เป็นสงแต่
จริงๆแล้วอะเออ แบมจะแต่งเป็นสง
อ่าแต่ว่าโดนดราม่าแน่นอน
ซื้อวิกหัวล้านมาเรียบร้อยหมดแล้วแต่คิดว่าทุกคนน่าจะโดนไปด้วย ก็เลยไม่ไม่เอาพวกไปดีกว่าเอาเป็นสุ่มแล้วกันเนี่ยก็เนี่ยซื้อซื้อซื้อสุ่มมาแล้วก็ประดับเออ
ยอมนะ สอเสือนะคะอันนี้คือสุ่มไก่นะคะสุ่มไก่อ่ะ
อันนี้คือสุ่มไก่ใช่
เฮ้ย ยังไงนะวันนี้
อ๋ออันนี้ยังแต่งตัวไม่เสร็จ
ยังอาบน้ำอยู่
อ๋อ
คือคือยังอาบน้ำไม่เสร็จใช่ไหมคะ
แล้วไปเรียกเขามาทำไม
อันนี้ อันนี้คือธีมเป็นอะไรคะ เป็นโสเภณีค่ะ โอโซไปดิอุ๊ย
โอ้โสเภณีนึกว่าสาวอาบอบนวดเลยใช่ไหม
ตกใจ อ๋อ นึกว่าสาวสปา
โอ้สาว
นี่เขาไม่ได้ใส่อะไรมาเลยนะเขามาแบบนี้เลยนะ
จริงเหรอ
จริงจริงจริงไม่เชื่อให้เขาเปิดให้ดูเลย ไม่เชื่ออ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังนิ่งๆอยู่เลย
พิสูจน์ไหมพิสูจน์ไหม
ครับ
ครับ ขอบคุณค่ะ เป็นอะไรคะ
โสเภณีอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาอยากเป็นโสเภณีกันวะ
อ๋อก็เป็นอาชีพในฝันไง
เฮ้ยอาชีพในฝันพี่ก็อยากเป็นหมอถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อ่าก็ไป
เอาไหม
ก็ไปเอาผ้าเช็ดตัวเขา
อ๋อ
อ๋อคัง
อ๋อ
เออ
โสเภณี กวักกวักกวักเออได้ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในงานนะคะ ว่าวันนี้สอเสือจะมีสออะไรที่แบบแปลกสุด ตอนนี้ที่ว่าแปลกพูดตรงข้างๆกูเริ่มกลัวแล้วว่าแบบมันเมายาหรือเปล่าแล้วมันจะทำร้ายเราหรือเปล่า เธอจะทำร้ายพี่หรือเปล่า ช่วยซูมหน้ามันด้วย คือเดี๋ยว อันนี้อันนี้ฉันเสพยาใช่ไหมเธอเสพยามาใช่ไหม
ครับ
คือแบบถ่ายกับมันเริ่มเริ่มเริ่มกลัวมันเออเหมือนของขัดเริ่มกลัวมันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในงานนะคะ ว่าแบบวันนี้มีใคร ว่าแบบสอเสืออะไรแบบแปลกๆประหลาดบ้าง สำหรับคนนี้นะ แต่งเป็นอะไรคะแบบว่ารัดติ้วมาก
เป็นสายลับค่ะ ตอนนี้กินไปเยอะพุงอาจจะออกนิดนึงนะคะ
สายลับนะจริงๆเป็นเขาเรียกว่าราชาโรมานอฟ
เป็น อ่าใช่ ชื่อของเขาก็สกาเลต
เป็นสายลับนะคะสอเสือนะคะ โอเคขอบคุณค่ะอ่าอันนี้แต่งเป็นอะไรคะ
สวยสมมงค่ะ
โอ้โอเคผ่านนะให้ผ่านค่ะได้ค่ะ
อันนี้สปาย
สวย
อันนี้สปายค่ะ
อ๋อสปายได้อยู่ผ่านแต่อันนี้สวยพูดตรงๆว่าไม่ไม่ให้ไม่ให้ เพราะว่าสวยกว่าครูไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่าน อะไรที่อะไรที่สวยกว่าครูปรับตกหมด
ค่ะ
สิงโตอ๋ออันไหนลองเชิดให้ดูสัก
อันนั้น
เชิดค่ะ มันได้ว่ะมันได้ว่ะเฮ้ยงานนี้ลูกศิษย์ ที ซี เอฟ บ้าบอหมดทุกคนเลยอ่ะ
สเปซค่ะ
โอ้ยสเปซ
จากร้าน brand name ค่ะสองศูนย์สองศูนย์ค่ะ
โอ้โห ครูพีทสนใจลูกศิษย์หน่อย
สวัสดีค่ะ ทีม Space ค่ะ
อยากกินอยากกิน
แต่งเป็นอะไร
แต่งเป็นสเปซไง
ทีม Space อวกาศ
อ่ะมีใครแปลกๆอีกไหมมีใครแปลกๆอีกไหม
อ้าวเขาไม่ได้ถ่ายรูปนิ่ง
เอาเหรอ
เอออะไรอยู่เล่า
กูก็ แอคเลยก็ยิ้มกันแบบ
โอ้สโนไวท์ทั้งเจ็ดเหรอ
วันนี้คือแต่งเป็นเอ่อบาร์บี้ใช่ไหมคะ
สโนไวท์กับผัวทั้งเจ็ดค่ะครู
โอ้ย
โอ้หัวทั้งเจ็ด
ใช่ค่ะ
แต่ว่า ถ้าไปข้างในเนี่ยสโนไวท์ประมาณเจ็ดนะน่าจะ
จริงเหรอ
จริงจริง
คนแคะกับสโนไวท์ทั้งเจ็ดอะดูแล้วอะ
วันนี้ วันนี้สโนไวท์เยอะมาก
ใช่
เต็มไปหมดเต็มงานไปหมดนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวดูว่าสโนไวท์คนไหนสวยสุด
เออต้องต้องมี
อุ้ยนี่ไงครูมีรางวัลไหม
มีมี
แบบขึ้นประกวดสโนไวท์ใครสวยสุด
สโนไวเยอะๆได้ไหม
เดี๋ยวจะจัดประกวดเลยแล้วกัน
ประกวดประกวดไม่ใช่ตะกรวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความ create คุณต้องให้ฉันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพิษ
พี่คุณต้องให้ฉันใน
แปลก
ในส่วนของความ create
นี่คืออะไรผู้ผู้
create ไหมคะไม่ใช่สามัคคีคุณเป็นคนประเทศอะไรคะ
ครับ
อันนี้ประเทศอะไร
ไทย สยาม
บ้า สยาม
Exactly
โอ้ สยามสยามเมืองยิ้มนะคะ
ไม่ใช่
ยิ้มเลยค่ะยิ้มเลยค่ะ
กินไม่ได้ค่ะหน้าตึงมาก
เออ
หน้าตึง
ว่า
กินไม่ได้
ว่าต้องได้สักรางวัลน่ะต้องได้สักรางวัลอ่ะ
พยายามมากนะคะในส่วนของ creation
ก็หลังจากนี้ก็ดูบรรยากาศในงาน เริ่มกลัวมันอ่ะกลัวมันแบบเอามีดแทงคออ่ะ <laughs> หลังจากนี้นะคะก็ชมบรรยากาศในงานนะคะแล้วก็แบบเดี๋ยวไปดูว่าแบบมีใครตอนนี้ยังมาไม่หมดนะคะลงชื่อไว้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนเราจะมาดูว่าสอเสือเนี่ยมีอะไรแปลกๆกันบ้างนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ อันนี้เราก็ขอม้าไปก่อนนะคะ ขอลานะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลัวแล้วว่าคุณพิษสูบม้ามาโอเคสวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนนะคะที่แบบลงชื่อมาประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบคน
ดีมากผมได้เยอะ ได้เยอะนะฮะล้วงลึกๆล้วงลึกๆอ่ะ ขอเสียงวัยรุ่น ที ซี เอฟ ดังๆสักทีหน่อยแล้ว อันดับสอง ได้แก่ ได้แก่ ซุปไก่ ที่สองนะครับรางวัลของเรานะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับรางวัลที่สองนะครับเป็น ห้าพัน บาทจาก ที ซี เอฟ นะครับเป็นเงินสด